หนูบอกเลยว่าเร็วมากหนูโหดมากพี่อาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนจะได้เห็นที่นี่ล่ะเดี๋ยวพี่แบกเอง เจ้าเห็นอะไรหรือเปล่า ต่อหน้าสาว ลากไปหาเพื่อนก่อนก็ลากก่อน เฮ้ย กูติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเจ้าไปดูตรงนี้ตายตรงนี้มันต้องตายตรงนี้ เฮ้ยมันแข็งแล้วเด้มันแข็งแล้วไอ้ มันเกิด โดนกู โอ้ยโอ้ยแม่มึงเนี่ย จังหวะนั้นตายแท้ๆคือตายแน่ๆ ผู้สาวจริงไหมนี่อุ้ยมีแต่ผู้สาว ผู้หัวหน้าแบนหยานเลยหนูว่าจะโชว์สเต็ปหยานแบบเท่ซะหน่อย ต้องสกินนี้แหละ ฮัลโหล ผู้สาวจริงหรือเปล่า โอ้ย มีป้ายไฟพร้อม ดัชนีลำแสง ดูไว้ผู้สาวติดเพราะแบบนี้ล่ะ หนูบอกเลยว่าเร็วมากหนูโหดมากพี่อาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนจะได้เห็นที่นี่ล่ะหนูยิงลำแสงตายทีเดียว4 คนน่ะคิดเอาทะลุกันปานนั้น เจ้าเบิงเด้อ เจ้าเบิงอุ้ยแมงนี่ เขินเขินนี้ก่อนเจ้าดูเพนก็หลบลำแสงหนูบ่ได้เจ้าเบิงเด้อเจ้าเดี๋ยวเจ้าเบิง อุ้ยเชือก นี่ก่อน อู้นี่ก่อนมา อู้หลายโพด ไม่มีใครหนีลำแสงหนูได้
You have been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีศัตรูเรนัน
Been defeated. An ally has been defeated.
เจ้ารอเบิงบักนี้ถึงวาระคราวตาย เจ้า เบิง คลิปตัวนี้แทนเด้อ อุ้ยขอโทษขอโทษครับพี่ โอ้มาตีลาโอ้มาตีลามาตีลา เห็นว่ามันบอกกล้าแป้งต้องแบกแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่แบกเอง เจ้าเห็นอะไรหรือเปล่า ต่อหน้าสาวเองทำให้ข้าดูแย่
An enemy has been defeated.
เอ็งโดนแน่เอ็งโดน อุ้ยช็อตเมื่อกี้ทำเบาหวานเลย
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย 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 โอ้โห
You have been defeated.
ต่อหน้าเช้าอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
เสาข้าได้ด้วยบ่ได้การแล้วไอ้บ่ได้การแล้วแบบนี้ค่อยต้องโชว์สเต็ปซิ่วซะหน่อย
Been destroyed.
ถูกโจมตี
มันยังไม่ถึงเวลาเข้าใจไหม มันบ่มีใครกล้าเข้ามาแล้วว่ะ นี่นะพร้อมอยู่แล้วล่ะ นี่ นี่
Shut down.
มันมีใครกล้าเข้ามาแล้ว นี่ แล้วเจ้าเบิงเพนเด้อไอ้
Enemy onslaught.
เจ้าเบิงเพนเด้อ ไม่ใช่วะ มันบ่กล้าเข้าหาค่อยแล้วเห็นหน้าค่อยก็หนีกันเบิดวะ สาวค่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
การความช่วยเหลือแล้ว
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
กลับมาดิล่ะ
Down.
เดี๋ยวรอดูรอดู เฮ้ย ต่อหน้าผู้สาวเราต้อง โชว์สเต็ปโชว์สเต็ปหน่อยว่ะ โชว์สเต็ปหน่อยว่ะ
An ally has been defeated.
เราต้อง โชว์หน่อยทำผู้สาวคอยบนไว้
You have been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ช่ำ
Your tower has been destroyed.
โอ้เหลือแต่ค่อยกับผู้สาวตัว นี้
Your tower has been destroyed.
แบบนี้บ่ได้แล้วค่อยต้องโชว์ความเก่าเกมแล้ว แบบนี้
Shut down.
บ่ทันบ่ทัน
Enemy onslaught.
เธอต้อง เนี่ย ชีวิตต้องมานี้ มีมา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ทำประโยชน์กัน
โจมตี
Shut down. An ally has been defeated.
ก็บ่โดนวะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยให้ค่อยสา จูค่อย โดนแน่มึงตายบาดนี่ ตายคักบาดบาด บ่ได้จักตัว
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Stepping through.
นุ้ยว่าไงจ๊ะตัวเล็ก
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
เธอทำให้เกมดูแย่
โจมตี
นี่แหละจังหวะ
An enemy has been defeated.
นี้ค่อย
An ally has been defeated.
จังหวะ นี้มัน อุ้ยมันย่านค่อยแล้วมันหนีก่อนบอกให้มันตายแล้ว
Double kill.
มันตายแท้ มันตายแท้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ลากไปหาเพื่อนก่อนค่อยลากก่อน
Enemy ultimate.
เฮ้ย โอ้โหติดอะไรเนี่ย เป็นจังไดบัดนี้เป็นจังได หาผู้สาวมาเจ้า จังหวะนี้หนูต้องไล่ล่าแล้วจะ กูแทง นี่ไง
Enemy has been defeated.
ตานี้ต้องไปคก
An enemy has been defeated.
แล้วเจ้าเบิงตัวนี้เดี๋ยวเจ้าไปดูตรงนี้ตายตรงนี้มันต้องตายตรงนี้
Enemy dominating.
ค่อยเป็นศูนย์ค่อยเป็นศูนย์ศูนย์
เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์เพจนี้เพิ่นเติมตรงผ่านเว็บ Garena โดยใช้บัตร Garena ปลอดภัย หายห่วงแน่นอน เปย์ให้คุ้ม เปย์แบบไม่ปึกต้องเคเวอร์เปย์
Ally has been defeated.
นี่จังหวะนี้ค่อยเก็บหมด
Back.
ค่อยเก็บหมด
Shut down.
เพื่อนทำมาดีแบบนี้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอค่อยบุกเลยค่อยจังหวะนี้
ไม้ด้วย
Stepping through.
อุ้ย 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 อุ้ยหลายหลายหลาย บ่แพ้ล็อกเจ้าเบิงโลดเดี๋ยวค่อยแก้เกม เป็นการแสดงเฉยๆแล้วค่อย
Ultimate.
มันกลับ
An enemy has been defeated.
เว้ย เฮ้ยมันแข็งแล้วเด้มันแข็งแล้วไอ้
Double kill.
มันเกิด โยนกู
Enemy
ไม่น่าเชื่อ
legendary. An ally has
ไอ้ โอ้ยโอ้ยแม่มึงเนี่ย จังหวะแอนติ จังหวะนั้นตายแท้ๆคือตายแน่ๆคือ
ป้อมในของเรา
Your
ถูกโจมตี
ตายแน่ๆ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โซเด้ออย่าหาเล่นอีกเด้อว่ะเขาเรียกว่าเป็นการโชว์ให้รู้ว่าแพทนี้เราอย่าเล่นเรียวมะ เข้าใจไหมมันสู้ใครไม่ได้หรอกเรียวมะน่ะนี่คือจะบอกให้รู้ว่าอย่าเล่นเรียวมะ